กรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคนะครับ ก็มี การประชุมกันหลากหลายครับ โดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องการเมืองสังคมนะครับ โดยเฉพาะช่วงปีใหม่นี้ ผมจะเรียน พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ โดยจะให้ท่านวรวัฒน์ได้อธิบายนะครับว่าปีใหม่นี้พรรคฝ่ายค้านจะขออะไรกับรัฐบาล เพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนบ้างนะครับเรียนเชิญท่านครับ
วันนี้พรรคเพื่อไทยนะครับได้มีการประชุม คณะทำงานด้านเศรษฐกิจนะครับ ก็ได้ประเมินสถานการณ์ในช่วงระยะเวลาปีที่ผ่านมานะครับรวมถึงระยะเวลาที่รัฐบาลได้ ทำการบริหารประเทศนะครับ แล้วก็มีมติว่า อยากให้รัฐบาลนะครับ ให้ของขวัญปีใหม่กับประชาชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำช่องว่างของรายได้นะครับแล้วก็ลดความเสียหาย ทางสังคมที่เกิดขึ้นนะครับ โดยที่ ในสองปีที่ผ่านมานี้นะครับต้องถือว่ารัฐบาลมีการบริหารที่ผิดพลาดนะครับ ตัวเลขของ จี ดี พี อาจจะเพิ่มขึ้น นะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรายได้ของพี่น้องประชาชนลดลง นะครับซึ่งตรงข้ามกับตัวเลขที่ทางรัฐบาล ได้ชี้แจงมาโดยตลอดนะครับ และรัฐบาลนั้นปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้นอย่างมโหฬาร มีการกู้หนี้ยืมสินสุดท้ายมารัฐบาลก็แก้ไขปัญหาหนี้สินของประเทศโดยการจัดเก็บ ภาษีกับพี่น้องประชาชนจนทำให้ในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นนะครับพี่น้องประชาชนประสบปัญหา ยากลำบากนะครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะครับทางคณะทำงานเศรษฐกิจพรรคเพื่อไทยได้มีความเห็นว่าอยากจะเรียกร้องขอให้รัฐบาลได้ให้ของขวัญปีใหม่แก่พี่น้องประชาชนในห้าข้อนะครับ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของโครงการ เอส เอ็ม แอล ซึ่งเป็นโครงการที่ให้อำนาจพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของชุมชนเอง นะครับซึ่งเป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมและชื่นชอบเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะสามารถดูแลแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านได้ด้วยตนเองนะครับแต่ว่ารัฐบาลนั้นได้นำไปเปลี่ยนชื่อเป็นชุมชนพอเพียงและปล่อยให้มีการทุจริตและปัจจุบันเองงบประมาณซึ่งได้รับการจัดสรรดังกล่าวนั้นหายไป รัฐบาลไม่ได้จัดกลับคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่นี้ก็ขอให้รัฐบาลคืนโครงการ เอส เอ็ม แอล ซึ่งเป็นอำนาจการตัดสินใจของพี่น้องประชาชนกลับไปสู่ชุมชนด้วยนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่คณะทำงานเศรษฐกิจได้เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนคือคืนราคาข้าวที่แท้จริง วันนี้เองนะครับราคาข้าวส่งออกนั้นนะครับขึ้นไปถึง เกือบ สองหมื่น บาทนะครับข้าวหอมมะลิข้าวขาวขึ้นไปถึงข้าวหอมมะลิข้าวเหนียวนะครับขึ้นไปถึง สามหมื่น บาทนะครับ เมื่อคำนวณกลับมาแล้วเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในขณะนี้เองเนี่ยอินเดียไม่มีการส่งข้าวออกเวียดนามไม่มีการส่งข้าวออกประเทศไทยประสบ ภัยพิบัติน้ำท่วมปริมาณข้าวในตลาดโลกลดลงอย่างมากนะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยนะครับ ราคาข้าวนี้สามารถ ดำเนินการรัฐบาลสามารถดำเนินการได้ที่ข้าวขาวไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวหอมมะลิและข้าว เหนียวนะครับไม่ต่ำกว่า สองหมื่น บาทนะครับก็เรียกร้องให้รัฐบาลคืนราคาข้าวที่แท้จริงให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ อันที่สามคือเงินกองทุนฟื้นฟูเกษตรกรนั้นนะครับที่จะจัดไปนั้นนะครับรัฐบาลเอาไปจัดในการฝึกอบรมหมดนะครับแต่ปัญหาหนี้สินเกษตรกรนั้นยังไม่ได้รับการแก้ไข นะครับก็เรียกร้องให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเพราะในปัจจุบันมีมีคนไปหลอกลวงตั้งโครงการหลอกลวงจะใช้หนี้ใช้อะไรและเก็บเงินเก็บทองจากพี่น้องประชาชนทำให้พี่น้องประชาชนและเกษตรกรนั้นได้รับความลำบากอย่างยิ่งนะครับก็ขอให้รัฐบาลดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้สินเกษตรกรอย่างรวดเร็วและชัดเจนนะครับ ประเด็นที่สี่ซึ่งเป็นประเด็นที่สำคัญมากกับประเด็นหนึ่งคือขอให้รัฐบาลคืนที่ดินที่ประชาชนครอบครอง ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงโดยการเร่งออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่โฉนดชุมชนเพราะโฉนดชุมชนนั้นเป็นการใช้สิทธิชั่วคราวนะครับแต่ประชาชนไม่มีสิทธิแต่สิ่งใดที่ประชาชนครอบครองอยู่นั้นนะครับรัฐบาลไม่ควรใช้มีกฎหมายหรือไป เอา ที่ดินที่ครอบครองของประชาชนนั้นไปเป็นที่ของ ของรัฐเองนะครับควรจะดำเนินการออกโฉนดที่ดินให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดนะครับ เรื่องที่ห้าคือเรื่องภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้นนะครับรัฐบาลจัดเก็บภาษีสรรพสามิตน้ำมัน ได้ถึง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ล้านเพิ่มไปถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราภาษีสรรพสามิตขึ้นไปลิตรละสิบบาท ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับภาระเกี่ยวกับการใช้ภาษีตรงนั้นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นพรรคเพื่อไทยได้คิดแล้วนะครับเห็นว่าราคาน้ำมันสามารถลดลงได้ลิตรหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบบาทจึงเรียกร้องให้คืนราคา คืนค่าภาษีสรรพสามิตน้ำมันให้กับพี่น้องประชาชนลิตรละสิบบาทนะครับนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยเรียกร้องต่อรัฐบาลว่าขอให้รัฐบาลได้ คือให้ของขวัญปีใหม่ ให้ความสุขกับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับนี่คือสิ่งที่เราเรียกร้องเพื่อพี่น้องประชาชนในปีใหม่นี้ครับ
ครับ ท่านสื่อมวลชนมีมีสิ่งใดจะซักถามกรณีของการประชุมของคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของพรรคไหมครับ เรื่องอื่นๆก็ได้ครับ ครับถ้าไม่มีนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับ วันนี้ก็ ท่านจิรายุมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เชิญร่วมงานปีใหม่ครับห้าโมงเย็น แล้วก็วันนี้มีดารานักแสดงมาร่วมแจมกันหลากหลายนะครับท่านใดคิดถึงทองไพลำก็จะมาวันนี้ ครับน้องแป้งอรจิราจะมาเป็นพิธีกรให้นะครับก็ ขออวยพรให้พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนนะครับมีความสุขมากๆได้รับโบนัสเยอะๆนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ